Corolla Altis 2023 นี่เองนะฮะ 1.6G นี่เองรุ่น basic basic ในรุ่นเริ่มต้นด้วยนะฮะ ได้รับอันนี้สงส์มาเลย อย่างน้อยคุณได้สีขาวมุกแพลตินัมไว้แล้วนะฮะเขาจะเปลี่ยนเป็นล้ออัลลอยเท่านั้นเองนะฮะ กล้องส่องภาพด้านหลังนะฮะขณะถอยด้วย ขนาด 16 นิ้วนะฮะ ทัชสกรีนขนาด 9 นิ้ว รุ่นนี้สามารถพับเบาะลงได้แบบ 60-40 แล้วก็ใช้งานได้จริงด้วยนะ ปรับเพิ่มส่วนต่างจากเดิมไปอีก 15,000 บาทนี่เองครับผม สวัสดีครับผมนะฮะเจอกับผม Promtp อีกเช่นเคยวันนี้ Promtp And Car Online นะครับมาอยู่กันที่โตโยต้าล้านนาสำนักงานใหญ่นี่เองนะครับแต่ก่อนอื่นนั้นก็ต้องขอบคุณพี่น็อตฝ่ายการตลาดด้วยนะครับที่นำรถมาให้กับผมรีวิวในครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณพี่น็อตไว้เป็นอย่างสูงเลยนะครับ และวันนี้นะครับแหมวันนี้นี่ขออนุญาตสวนกระแสนิดนึงนะฮะเพราะเนื่องจากว่าช่วงนี้นี่กระแสของ Innova Zenix นี่กำลังเปิดตัวเลยยังไงอย่างนั้นด้วยนะฮะและวันนี้นะฮะกระผมนะฮะก็จะมารีวิวรถไปกับเจ้า New Toyota Corolla Altis 2023 นี่เองนะฮะและรุ่นที่กระผมนำมารีวิวในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นด้วยนะและเป็นรุ่นเดียวที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวเชียวนะฮะรุ่นที่กระผมนำมารีวิวในครั้งนี้ก็เป็นรุ่น 1.6G นี่เองซึ่งก็ถือว่าเป็นเกรด 1.6 เป็นเกรดรุ่น basic basic ในรุ่นเริ่มต้นด้วยนะฮะนั้นจะเป็นอะไรไปนั้นก็นะฮะสำหรับ 1.6G ปี 2023 นี้มันมีอะไรที่เพิ่มเติมไปบ้างและมีอะไรที่ลดลงไปบ้างนะฮะก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับผมไปชมกันเลยดีกว่าแล้วกันนะฮะบอกเลยว่าน่าสนใจทีเดียวเชียวนะฮะ เริ่มจากก่อนอื่นเลยนะสิ่งที่เขาจะได้มาเลยคือไฟหน้าตัวนี้ก็จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ฮาโลเจนอยู่แล้วนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกว่า Daytime Running Light เนี่ยมันจะมีแค่ไฟ LED แค่ 2 ดวงเท่านั้นเองนะฮะอย่างที่บอกว่าไฟหน้าตัวนี้มันจะไม่ได้เป็น Full LED แบบเต็มระบบอยู่แล้ว ซึ่งก็ถือว่ายังคงเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ถัดมาเลยนะฮะกระจังหน้าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นกระจังหน้าเป็นทรง shape แบบดีไซน์ของ Corolla Altis อยู่แล้วล้วนๆนะฮะมีโลโก้ 3 ห่วง แต่มันจะไม่ได้มีตัวฝาครอบเท่านั้นเอง ส่วนตรงนี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นสีดำเงา glossy black บริเวณตรงส่วนบริเวณตัวของขอบกันชนหน้านี่เองนะฮะตรงบริเวณตรงกระจังหน้าด้วย แล้วอีกทั้งก็ยังมีการแซมด้วยโครเมียมมาให้อีกต่างหากด้วยก็เพิ่มความหรูหรามาหน่อยหนึ่งเท่านั้นเองครับผม แล้วสำหรับในเกรดรุ่นเริ่มต้นเนี่ยอย่างที่บอกแล้วว่าตัวนี้จะไม่ได้มีไฟตัดหมอกมาให้ ถ้าอยากได้ก็สามารถเจาะแล้วก็ใส่ไฟตัดหมอกเพิ่มเติมเอาก็ได้นะฮะตอนนั้นก็จะเป็นการตกแต่งที่เป็นตัวพลาสติกสีดำด้านอยู่แล้วล้วนนะฮะแล้วก็ถัดมานะฮะตัวของบริเวณตรง intake ด้านหน้าเนี่ยซึ่งก็ถือว่ายังเป็น shape เดิมยังเป็นทรงแบบเดิมๆอยู่แล้วนะฮะตามสไตล์ของ Corolla Altis ด้วยคือถ้าเป็นตัว 1.8 หลักๆเนี่ยนะส่วนใหญ่แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าดีไซน์ polygon หมดแล้วล้วนๆแต่ตัวนี้ก็ยังได้มาเป็นแบบทรงแบบ shape เดิมๆอยู่ ซึ่งก็ถือว่ายังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรจากเดิมนี่เองครับ เอาละนะฮะถ้ามองจากแบบโดยมวลรวมปั๊บเนี่ยนะของตัว New Corolla Altis ในตัว 2023 ในรุ่น 1.6G คันนี้ผมถือว่ามันเป็นรุ่นเริ่มต้นที่น่าสนใจเลยทีเดียวเชียวนะฮะซึ่งอย่างที่บอกว่าในเกรด 1.6G หลักๆเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยก็ได้แค่เครื่องยนต์ขนาด 1.6 ลิตรนะฮะส่วนในเรื่องของ body ต่างๆเนี่ยผมถือว่าซึ่งก็ยังคงเหมือนเดิมอยู่แล้วนะฮะโดยมิติตัวรถของเขาเนี่ยนะฮะโดยเริ่มจากเลยคือกว้าง 1.78 เมตร ยาว 4.63 เมตร สูง 1.435 เมตร และระยะฐานล้อก็จะยาวเพียงแค่ 2.7 เมตรนี่เองครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขของ Dimension โดยมวลรวมอยู่แล้วแน่นอนนะฮะ และสีที่กระผมนำมารีวิวในครั้งนี้โอ้โห เป็นสีที่โคตรจะตรงรุ่นเลย ตามแบบตามสเปคโบชงโบชัวเลยด้วยนะฮะ สีที่กระผมนำมารีวิวในครั้งนี้ก็เป็นสีขาวมุก Platinum White Pearl นี่เองครับผมนะสำหรับในรุ่นเริ่มต้นนี่ได้รับอานิสงส์มาเลย อย่างน้อยคุณได้สีขาวมุก Platinum White แล้วนะฮะ จากเดิมเมื่อก่อนเนี่ยรุ่น 1.6 หลักๆเนี่ยคุณจะได้แค่สีนมสดนะก็คือขาวนมสด Super White Two นี่เองนะฮะ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปตั้งแต่เมื่อประมาณปลายเดือนที่แล้วว่าเอ้ยตัวนี้เนี่ยเขาจะไม่ได้ผลิตแล้วสีนมสดนะฮะ ซึ่งก็ถือว่าเลิกผลิตไปโดยปริยายก็ได้มาเป็นสีขาวมุก Platinum White Pearl แทนนะฮะ นอกจากจะมีสีขาวมุก Platinum White Pearl แล้วเนี่ยยังมีตัวเลือกให้อีก 3 สีนะ คืออย่างเช่นสีบรอนซ์เทา Metal Stream นะ แล้วก็มีสีดำ Attitude Black Mica แล้วก็มีสีเทา Celestite Grey ตัวนี้ก็ถือว่ามีมาให้อยู่แล้วนะฮะอีก4สีเลยล้วนๆ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าตัวนี้เขายกเลิกสีน้ำตาล Phantom Brown ไปแล้วด้วยนะฮะ แล้วก็ยกเลิกสีบรอนซ์เงิน Silver Metallic ไปแล้วด้วยนะ ซึ่งก็จะได้มันเป็นแค่สีบรอนซ์เทานี่เองครับผม แต่โดยหน้าตาของโดยมวลรวมปั๊บเนี่ยผมถือว่าดีไซน์ในรุ่น Altis เนี่ยผมถือว่าทรงก็ยังดูทันสมัยอยู่นะ แต่ถ้าเป็น 1.6 ลิตรเนี่ยอย่างที่บอกว่าดีไซน์ก็ออกไปทางแบบแนวเรียบง่ายนะฮะดูมีความสุขุมสัมผัสถึงความพอเพียงนี่เองครับผมนะแต่ว่ารุ่นนี้บอกเลยว่ามองยังไงก็คุ้มมองยังไงมันก็น่าสนใจอยู่ดีนะครับ เรามาดูส่วนด้านข้างกันมั่งดีกว่านะฮะสำหรับด้านข้างของตัว New Corolla Altis 2023 ในรุ่น 1.6G คันนี้อย่างที่บอกว่าทรงรถทุกอย่าง shape ทุกอย่างเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมอยู่แล้วนะฮะโดยที่แบบว่าไม่ต้องต่อความยาวสั่งความยืด แต่สิ่งที่สำหรับในรุ่น 1.6 ลิตรหลักๆเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นล้ออัลลอยเท่านั้นเองนะฮะซึ่งก็ถือว่าเปลี่ยนล้ออัลลอยเป็นแบบ 5 ก้านคู่ด้วยนะฮะแต่ก็ยังเป็นขอบเดิมนะขอบ 16 นิ้ว ซึ่งมันก็ถือว่าให้มันดูมีความแบบแนวดูไฉไลกว่าเดิมด้วย แล้วสำหรับในรุ่นความไฉไลนี้เดี๋ยวเราจะพาไปซูมใกล้ๆกันว่าในรุ่น 1.6 ลิตรหลักๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปดูกันเลย นี่แหละครับผมนะสิ่งที่เขาจะได้มาก็คือหูกระจกมองข้ามพร้อมไฟเลี้ยวนะฮะหูกระจกนี่ก็ถือว่าเป็นสีเดียวกับตัวรถอยู่แล้วล้วนๆและอย่างที่บอกว่าตัวนี้จะไม่มี blind spot นี่มาให้อยู่แล้วนะฮะส่วนตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นกระจกแบบโอเปร่าด้วย ส่วนตรงนี้มาพร้อมกับเป็นตัว shark fin ด้วยนะฮะซึ่งก็ถือว่าเน้นในเรื่องของการลู่ลมเน้น aerodynamic เป็นหลักด้วย แล้วสำหรับในรุ่นที่เป็นตัว 1.6 ลิตรเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็จะได้มาเป็นขอบหน้าต่างนะฮะ ก็จะเป็นกรอบสีดำด้านด้วย ด้านบนก็จะตัดด้วยโครเมียมด้านบนเป็นซีกด้านบนอีกต่างหากเลยทีเดียวเชียวนะฮะ ส่วนด้านบนของเขาเนี่ยไม่มีเสาอากาศ shark fin อยู่แล้วล้วนๆนะฮะ เสาอากาศส่วนใหญ่ก็จะฝังอยู่ในกระจกอยู่แล้วแน่นอนทีเดียวเชียวนะฮะ มือเปิดประตูก็เป็นแบบโครเมียมอยู่แล้วนะฮะ โอ้อย่างน้อยๆนี่รุ่นเริ่มต้นให้มือเปิดประตูแบบโครเมียมก็ถือว่าโคตรจะหรูไม่รู้จะหรูยังไงแล้วนะครับสำหรับในรุ่นเริ่มต้นนี้ ความสูงของตัวรถหรือว่า ground clearance เนี่ยก็จะอยู่ที่ 128มิลลิเมตรนะครับ มาดูส่วนด้านท้ายกันมั่งดีกว่านะสำหรับด้านท้ายของตัว New Corolla Altis ในรุ่น 1.6G คันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยว่า shape ทุกอย่างท้ายทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมอยู่แล้วนะฮะ และอย่างที่บอกว่าตัวในรุ่น 1.6 ลิตรเนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมบอกแล้วโอ้โหหน้าตานี่คุ้นเคยอยู่แล้วเป็นอาจินด้วย แล้วก็มาผนวกกับว่าเอ้ยตัวรถของเขาเนี่ยมันเป็นตัวเริ่มต้น เห็นกันทุกทีนี่เกลื่อนถนนอยู่แล้วนะฮะแน่นอนเลยทีเดียวเชียวนะฮะแทบจะบอกว่านับกันไม่ถ้วนเลยทีเดียวเชียวนะฮะเอาล่ะเดี๋ยวเราจะพาไปซูมบริเวณตรงส่วนด้านท้ายกันมั่งแล้วกันนะฮะ นี่แหละครับผมนะสิ่งที่เขาจะได้มาแล้วสำหรับรุ่น 1.6 ลิตรนะก็จะได้มาเป็นไฟท้ายแบบ multi-reflector เท่านั้นเองนะฮะนอกนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นแบบแนวฮาโลเจนอยู่แล้วอย่างที่บอกว่าตัวนี้มันจะไม่เป็น Full LED แบบเต็มระบบเหมือนรุ่น 1.8 หลักๆเท่านั้นเองครับผมแต่อย่างน้อยๆก็จะได้มาเป็นตัวแซมโครเมียมมาให้บริเวณตรงคิ้วฝาท้ายด้วยโลโก้ก็เป็นโลโก้สามห่วงอยู่แล้วและยังดีนะรุ่นเริ่มต้นเนี่ยเขาให้มาเป็นกล้องส่องภาพด้านหลังนะฮะขณะถอยด้วยสัญลักษณ์คำว่า Corolla Altis นะฮะ ส่วนด้านบนเนี่ยก็จะได้มาเป็นกระจกหลังพร้อมกับไล่ฝ้าด้านหลัง มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้นะ ซึ่งเป็นแบบ LED เลยล้วนๆทีเดียวเชียวนะฮะ แล้วก็มาดูที่ตรงกันชนหลังบ้างนะฮะ ตรงกันชนหลังเนี่ยมาพร้อมกับตัว reflector ด้านหลังมาให้ ส่วนตรงบริเวณนี้นะฮะก็จะได้มาเป็นเซ็นเซอร์หลังทั้งหมด 2 จุดอยู่แล้วนะฮะซึ่งก็ถือว่าติ้มๆมาจากโรงงานเลยล้วนๆทีเดียวเชียวนะฮะแล้วก็จะเป็นเรื่องของช่วงล่างนะฮะข้างล่างจะเป็น multi-link ตรงเนี้ยมันจะเป็นท่อสแตนเลสนะฮะไม่ได้ปลอกด้วยโครเมียมแต่อย่างใดนะครับ ถ้ามองจากแบบโดยมวลรวมปั๊บเนี่ยสำหรับในรุ่นเกรด 1.6 ลิตรเนี่ยผมบอกคำเดียวไว้ก่อนแล้วว่าสัมผัสถึงความคุ้มค่านะฮะซึ่งจริงๆอย่างที่บอกว่าในรุ่น 1.6 ลิตรหลักๆเนี่ยมันจะเหมาะสำหรับเป็นพวกรถ fleet มั่งธุรกิจพวกรถเช่ามั่งนะฮะหรือจะเป็นบรรดาเกรดรถบ้านก็ได้นะฮะซึ่งก็ถือว่าได้ราคาที่แบบคุ้มสุดคุ้มเลยยังไงอย่างนั้นด้วยแล้วยิ่งมาผนวกกับสีขาวนะซึ่งก็ถือว่าเน้นดูความสะอาดตาดูเน้นความเรียบง่ายนะฮะแต่ก็ไม่ได้แบบว่าหวือหวาหรือว่าหรูหราเหมือนกับรุ่น 1.8 หลักๆแต่อย่างใดด้วยนะฮะเดี๋ยวทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ล้ออัลลอยกันมั่งดีกว่าแล้วกันนะครับ สำหรับ New Corolla Altis ในรุ่น 1.6G คันนี้นะฮะแม็กอลอยอันนี้เป็นแม็กอลอยขนาด 16 นิ้วนะฮะมาพร้อมกับยางรัดขนาด 205 55 R16 นี่เองนะฮะลายแม็กจุดนี้ก็ถือว่าเป็นลายแม็กลายใหม่ด้วยนะเป็นลายแม็ก 5 ก้านคู่นะเป็นลายแบบไทเทเนียมด้วยนะลายไทเทเนียมไม่ two-tone นะมันจะเป็นแบบ monotone เลยล้วนๆนะฮะซึ่งก็บ่งบอกว่าเน้นความเรียบง่ายแต่ก็ออกไปทางแบบแนวสปอร์ตสปอร์ตก็แล้วกันนะฮะนี่เขาจะให้มาเป็นแค่น็อต5รูด้วยและก็ยังดีนะว่าในรุ่น 1.6 ลิตรเนี่ยเขาจะได้มันเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อด้วยนะถ้าเป็นลายล้อเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นลายแบบแค่ก้านลายทีเงี้ยหน้าตาก็จะคุ้นเคยด้วยแต่สำหรับในรุ่น 1.6G ตัวนี้เนี่ยผมถือว่าลายตัวนี้สวยใช้ไลกว่าเดิมแน่นอนอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูที่ผลงานซุ้มล้อกันบ้างนะฮะตัวนี้เนี่ยอย่างน้อยๆก็จะได้เป็นตัวพลาสติกซุ้มล้อนะครับด้านในเนี่ยมันก็จะพ่นด้วยตัวซิลิโคนนะเห็นยันโช้คเห็นยันสปริงด้วย ส่วนตัวนี้เนี่ยก็ได้เป็นชุดบังโคลนที่เป็นตัวพลาสติกสีดำด้วยนะครับ แต่งานประกอบนี่ก็ถือว่าเก็บได้เนียบนะสำหรับในรุ่น 1.6 ลิตรนะซึ่งถือว่างานประกอบนี่โอเคเลยนะครับอันนี้ผมถือว่าสอบผ่านเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูที่ผลงานด้านหลังกันบ้างนี่มาดูที่ผลงานด้านหลังกันบ้างนะฮะตรงนี้เนี่ยมันจะมีเป็นพลาสติกซุ้มล้อบริเวณตรงด้านหลังมาให้นะอันนี้ก็ถือว่าบุอย่างดีนอกนั้นก็จะเป็นซีกพรมอยู่แล้วนะฮะตรงนี้จะเห็นโช้คนะฮะแต่นอกนั้นนี่เขาจะบุด้วยพรมอัดหมดเลยนะซึ่งก็บ่งบอกในเรื่องของการฉนวนกันเสียงการเก็บเสียงลดเสียงอย่างดี เนี่ยงานเก็บงานแปะเขาถือว่าดูดีนะน็อตนี่เก็บอย่างอยู่ครบเลยด้วยอันนี้เขาถือว่าใส่ใจจริงนะแม้จะเป็นรุ่นเริ่มต้นก็ตามโตโยต้านี่ได้เปรียบตรงเรื่องงานประกอบนี่แหละครับผมนั่นแหละสิ่งที่ได้ไป นั้นเรามาชม interior ภายในกันเลยดีกว่าแล้วกันนะฮะมือเปิดประตูก็จะเป็นแบบโครเมียมอยู่แล้วนะตั้งแต่ข้างต้นด้วยกุญแจก็จะเป็นกุญแจแบบดอก smart key อยู่แล้วของโตโยต้าด้วยนะมีตั้งแต่ล็อกปลดล็อกมีปุ่มเปิดฝาท้ายมีปุ่ม panic มาให้วิธีการล็อกรถเนี่ยให้ล็อกตรง2ขีดนี้นะฮะ มันก็จะได้ยินเสียงปิ๊บหนึ่งครั้งแล้วถ้าจะปลดล็อกทำยังไง เอามือสอดครับผมแล้วก็จากนั้นก็เปิดประตูเลย ปึ๊บ เอาละก็จะสังเกตเห็นว่า shape ข้างในของตัว New Corolla Altis 2023 กันนี้ผมถือว่าก็ยังคงเป็นทรงแบบ shape เดิมอยู่แล้วล้วนนะฮะข้างในอย่างที่บอกว่าเป็นภายในสีดำตัดกับ two-tone ที่เป็นสีอ่อนด้านบนด้วยและอย่างหนึ่งเบาะนั่งคู่หน้าก็เป็นเบาะหนังอีกต่างหากด้วยนะแต่ก็ปรับธรรมดานะซ้ายมือก็ปรับธรรมดาข้างคนขับก็ปรับธรรมดานะจ๊ะอันนี้ขอย้ำเลยว่าตัวเริ่มต้นนี่เขาปรับธรรมดาอยู่แล้วและตัวนี้อย่างน้อยๆก็ได้เป็นเบาะหนังเจาะรูด้วยกลิ่นข้างในนี่ยังหอมอยู่เลยอ่ะหอมเลยอ่ะกลิ่นรถมงรถใหม่ด้วย และอย่างที่บอกว่าสำหรับในรุ่น 1.6G ปี 2023 เนี่ยเขาจะลดจำนวนลำโพงลงนะ จากเดิมเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีลำโพงอยู่ 6 ตำแหน่ง ตอนนี้ลดลงมาเหลือแค่ 4 ตำแหน่งเท่านั้นเองนะฮะสำหรับตัวของ New Corolla Altis ในรุ่น 1.6G คันนี้นี่เองครับผม แผงประตูอย่างที่บอกว่าเป็นแผงประตูสีดำอยู่แล้วนะฮะ ด้านบนเนี่ยมันจะเป็น soft touch นะครับมือเปิดประตูก็จะเป็นสีเงิน metallic อยู่แล้ว ตรงเนี้ยมันจะเป็นหนังวัสดุก็จะนุ่มๆหน่อย ตรงเนี้ยมันก็จะมีสวิตช์ควบคุมกระจกหน้าต่างไฟฟ้ามีมาให้นะฮะ มีล็อกปลดล็อก มีสวิตช์ควบคุมกระจกมองข้างมีมาให้ มีที่เก็บของนะ อย่างกระจุกกระจิกมั่ง แล้วก็มีที่วางแก้วบ้างนะฮะ นอกนั้นเนี่ยภายในก็จะดูเน้นความเรียบง่ายสะอาดตาเป็นหลักด้วย แต่สีดำเนี่ยก็อย่างน้อยๆอ่ะเน้นดูแลง่ายก็แล้วกันนะ อันนี้ผมชอบเลยล่ะนะครับ ตรงจริตเลยด้วย เดี๋ยวเราจะพาไปชม interior ภายในกันเลยดีกว่าแล้วกันนะครับผมไป เอาล่ะนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู interior ภายในกันบ้างดีกว่านะ อย่างที่บอกว่าสิ่งที่ได้มาเลยคือพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction อยู่แล้วนะฮะ เกจตัวเริ่มต้นเนี่ยเขาจะหุ้มด้วยวัสดุที่เป็นหนังนะครับ แล้วก็ตัวนี้อย่างที่บอกว่าพวงมาลัยเป็น multifunction มีสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเขาให้มาอย่างแบบแนวเรียบง่าย แล้วก็เท่าที่จำเป็นด้วย และตัวนี้อย่างที่บอกว่าตัวนี้มันจะมีสวิตช์ตรง parking sensor มีมาให้ด้วยนะครับ เอาล่ะนะฮะทีนี้เดี๋ยวขออนุญาตในการกดปุ่ม push start ก่อนนะฮะ แต่ว่าเปิดแบบ ACC นะ นี่ กดครั้งที่หนึ่งนะฮะ มันก็จะเปิดเรื่องของระบบเครื่องเสียงก่อนนะครับ ซึ่งก็ถือว่ามันเป็น front ใหม่หมดแล้ว แต่ตัวเนี้ยสิ่งที่เห็นเลยก็คือ จอตัวนี้จะเป็นจอทัชสกรีนขนาด 9 นิ้วนะครับ เสียงจะดังไปหน่อย โอเค ปึ๊บ เนี่ย ตัวเนี้ยอย่างที่บอกว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นจอทัชสกรีน 9 นิ้ว โอเค ปิดเสียงนิดนึงนะครับผม ประมาณนี้นะฮะ เอาล่ะนะฮะ อย่างที่บอกว่าแม้จะเป็นจอทัชสกรีน 9 นิ้ว ปึ๊บ อย่างนี้ปั๊บเนี่ย ก็จะสังเกตแล้วว่า เอ้ย เนื้อที่ในการเล่นจอเนี่ยบางทีส่วนใหญ่ก็สามารถไปที่โหมด Apple CarPlay Android Auto นะฮะ ซึ่งก็สามารถเล่นได้ในทุกๆแบบเลยยังไงอย่างนั้นด้วยนะฮะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าการตกแต่งของเขาเนี่ยก็จะเป็นการตกแต่งแบบแนว piano black อยู่แล้วนะครับ แล้วก็วิธีที่ 2 คือ ให้เปิดจากตัวนี้ นี่เลย มันก็จะได้เป็นไฟเรือนแสงอยู่แล้วล้วนๆนะฮะ อย่างที่บอกว่าในรุ่น 1.6 ลิตรหลักๆเนี่ยก็จะได้เป็นมาตรวัดนะ เป็นอนาล็อกอยู่แล้ว ตรงกลางก็คือมาตรวัดความเร็ว ซ้ายมือคือวัดรอบเครื่องยนต์ ส่วนตรงบริเวณด้านล่างนี้เนี่ยนะบริเวณระหว่างตัวมาตรวัดความเร็วเนี่ยเขาก็จะได้มาเป็นตัวกราฟวัดปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงในถัง ขวามือคือก็แค่หน้าจอนะ อย่างเช่น นาฬิกา อุณหภูมิภายนอกแล้วก็กราฟวัดปริมาณความร้อนของเครื่องยนต์ ตำแหน่งเกียร์ แล้วก็มี mileage นะครับ ซึ่งก็มีอยู่ประมาณเท่าที่จำเป็นนี่แหละนะครับ มันก็จะ scope อยู่ประมาณนี้นะ ส่วนด้านบนเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเป็น soft touch ตรงเนี้ย soft touch นี่ข้อดีนะ ตัวเริ่มต้นนี่ให้ soft touch มาก็ถือว่าโอเคและแจ่มว้าวเลยด้วยนะฮะ และอย่างที่บอกว่าตัวนี้ไม่มี auto light ไม่มี rain sensor ไม่มีอยู่แล้วนะจ๊ะ ให้มาแค่หน่วงเวลาเท่านั้นเองครับผม แล้วก็อย่างที่บอกว่าแอร์ตัวนี้แม้จะเป็นแอร์ดิจิตอลแต่ไม่สามารถปรับแยกซ้ายขวาเท่านั้นเองครับผม ซึ่งของทุกอย่างเนี่ยเขาจะให้มาแบบเท่าที่จำเป็นนะครับ แต่ว่าดูทุกอย่างเนี่ยผมรู้ว่าเรียบง่ายมากๆทีเดียวเชียวนะครับผม นะแต่ถือว่าคุ้มเกินคุ้มแล้วล่ะนะครับสำหรับในการใช้งานครั้งนี้ เดี๋ยวขออนุญาตในการปิดระบบไฟทั้งหมดก่อนนะครับ โอเคเลย แล้วตัวนี้อย่างที่บอกว่าตัวนี้จะไม่มี wireless charging นะจ๊ะ เกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์แบบ Super CVTi 7 Speed อยู่แล้วล้วนนะฮะ แล้วก็มีโหมด Tiptronic มาให้ การตกแต่งก็จะเป็น piano black มีสวิตช์เปิดปิดป้องกันการลื่นไถลมีมาให้ แล้วก็ตรงนี้เขาจะให้มาเป็นที่เบรกมือ แล้วก็ตรงนี้ยังมีที่วางแก้ว แล้วก็ส่วนตรงนี้คือเท้าพักแขนตรงบริเวณเบาะนั่งคู่หน้าด้วย ซึ่งก็จะบุด้วย soft touch เหมือนกัน อันนี้ดีอยู่นะ นี่อย่างน้อยๆก็มีที่เก็บของนะฮะ แล้วก็มีที่เสียบ USB มีที่เสียบ push outlet มีมาให้อย่างนี้ ก็ถือว่าน่ารักเลยทีเดียวเชียวนะฮะ แล้วก็มีเก๊ะด้านข้างด้วย เดี๋ยวลองเปิดดู นี่ก็จะเป็นแบบ soft close ก็สามารถพอใส่เก็บของได้ นี่เป็น soft close นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ยังมีกระจกมองหลังเป็นแบบโยกตัดแสงธรรมดานะจ๊ะ อันนี้ย้ำกันไว้เลยนะ อันนี้เป็นอัตโนมือนะฮะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นไฟส่องแผนที่นะ ก็ยังเป็นฮาโลเจนอยู่เนาะ ไม่มีที่เก็บแว่นเท่านั้นเอง ส่วนตรงนี้เนี่ย อ่ะ มาดูกัน แผงบังแดดนะครับ พร้อมกับกระจกแต่งหน้า มีมาให้อยู่แล้วนะฮะ เหมือนกับในรุ่น 1.8 หลักๆเลย ข้างคนนั่งมีไม่เอ่ย ข้างคนนั่งมีครับผมนะ โดยมวลรวมทุกอย่างนะสำหรับตัวของ New Corolla Altis ในรุ่น 1.6G คันนี้ผมถือว่าสิ่งที่เขาเปลี่ยนเลยคือจอทัชสกรีน 9 นิ้วนะรองรับ Apple CarPlay Android Auto ด้วย อันนี้ก็ถือว่าให้มาแบบนี้ก็แจ่มว้าวแล้วล่ะนะฮะ นี่แค่นี้แบบนี้โคตรจะสุดแล้วนะ นอกนั้นก็เหมือนเดิมอยู่แล้วคือเรื่องของมาตรวัดเอ่ยพวงมาลัยเอ่ยทรงทุกอย่างองค์ประกอบทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมอยู่แล้วในทุกๆประการเลยด้วย เดี๋ยวเราจะพาไปนั่งข้างหลังกันบ้างดีกว่าแล้วกันนะครับผม ไปกันเลยครับ เอาล่ะนะ เดี๋ยวเราจะพาไปนั่งข้างหลังกันเลยแล้วกันนะฮะ เอาล่ะอย่างที่บอกว่าเบาะนั่งด้านหลังนะฮะ สามารถพับเบาะลงได้แบบ 60-40 นี่ได้เลยนะฮะ ซึ่งบางทีรุ่นนี้ก็ไม่เคยรีวิวเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะพับเบาะลงดูก่อนนะว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไง เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างก่อนสาธิตตรงด้านข้างนิดหนึ่งนะฮะ นี่แหละครับผมนะฮะสำหรับในรุ่น 1.6G คันนี้เนี่ยนะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าหลาย generation ที่ผ่านมาเนี่ยจะพับเบาะลงไม่ได้ และจะไม่ได้มีฟังก์ชันนี้เหมือนกับในรุ่น 1.8 ลิตรหลักๆ แต่สำหรับในรุ่นที่เป็นตัว 1.6G ปี 2023 คันนี้เนี่ยสังเกตเลยรุ่นนี้สามารถพับเบาะลงได้แบบ 60-40 แล้วก็ใช้งานได้จริงด้วยนะ อันนี้คือข้อได้เปรียบนะฮะสำหรับว่าใครที่อยากจะเล่นรุ่นเริ่มต้นนี่นะอันนี้ขอแนะนำเลย เดี๋ยวนี้เขาพับเบาะลงได้นะแบบ 60-40 เลยนะครับ สามารถกดแล้วก็พับเบาะลงนะฮะหรือถ้าจะปิดก็ดันปิดได้อย่างนี้ ง่ายดายแล้วนะอันนี้ก็ถือว่าเรียบง่ายเลยทีเดียวเชียวนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดนิดนึงนะฮะ เอาล่ะนะก็อย่างที่พวกผมบอกไปแล้วว่าการโดยสารเนี่ยนะของเจ้า New Corolla Altis ตัวนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกอยู่แล้วว่าการโดยสารทุกอย่างเนี่ยแม้จะไม่ใช่รถที่กว้างขวางสุดแต่ก็ถือว่าเป็นรถที่นั่งสบายสุดก็แล้วกันนะครับมันก็อาจจะไม่ได้แบบว่าสุดด้านใดด้านหนึ่งด้วยการ support วางขาผมถือว่าโอเคนะไม่ติดเข่าเลยส่วนตรงนี้มันจะไม่ได้มีกระเป๋าจิงโจ้นะกระเป๋าจิงโจ้เนี่ยมันจะมีแค่เฉพาะด้านข้างคนนั่งเท่านั้นเองนะครับแล้วตัวนี้มีแอร์ตอนหลังมาให้สิ่งที่เพิ่มเติมคือเพิ่มในเรื่องของตัวสายเสียบที่เป็นสายเสียบ USB ประเภท Type C นี่เองนะฮะนี่แหละเขาเรียกว่าสิ่งที่เพิ่มเติมมาให้อีก2รูเลย และตัวนี้อย่างที่บอกว่ายังมีเท้าพักแขนกลางเบาะหลังมีมาให้อยู่แล้วด้วยนะฮะ นี่มาพร้อมกับที่วางแก้วตัวนี้มีมาให้เลยด้วยแล้วก็ผมก็สาธิตไปแล้วว่าตัวนี้เนี่ยสามารถพับเบาะลงได้แบบ 60-40 ไอ้นี่ก็ถือว่าใช้งานได้จริงนะฮะอย่าไปนับตั้งแต่เมื่อ2ปีที่แล้วนะ 1.6 หลักจะพับเบาะลงไม่ได้นี่เองครับผมแล้วหมอนอิงด้านหลังที่เป็นหมอนรองศีรษะเนี่ยสามารถปรับระดับขึ้นลงได้นะฮะในก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะเป็นแบบ fix ตำแหน่งอยู่แล้วนะฮะไม่สามารถยกขึ้นยกลงได้นี่เองครับผม ส่วนในเรื่องของระบบความปลอดภัยนี่ผมถือว่าให้มาแบบพื้นฐานอยู่แล้วมีตั้งแต่ ABS กระจายแรงเบรกเสริมแรงเบรกมีมาให้ควบคุมการทรงตัวป้องกันล้อหมุนฟรีแล้วก็มีระบบช่วยออกตัวขึ้นทางลาดชันตัวนี้มีมาให้แอร์แบ็กรุ่นนี้มีทั้งหมด7ลูกรวมกับม่านถุงลมด้วยตัวนี้ก็ถือว่ามีมาให้อยู่แล้วส่วนในเรื่องของระบบ Safety Sense ของ Toyota เนี่ยตัวนี้มันจะมีแต่ในรุ่น 1.8 ลิตรหลักๆด้วยหรือแม้กระทั่ง 1.8 ที่เป็นตัวไฮบริดตัวเนี้ยในเรื่องของระบบ Safety Sense ในรุ่น 1.6 ลิตรเขาไม่ได้มีมาให้เขาไม่ได้ใส่มาให้อยู่แล้วนะฮะตั้งแต่จากโรงงานมาเลยเขาก็จะให้แค่เรื่องของระบบพื้นฐานอยู่แล้วล้วนๆนะครับผมแต่ก็ถือว่าโอเคแหละนะครับแต่ว่างานประกอบนี่ผมถือว่าโอเคมากๆด้วยอย่างน้อยๆก็ได้มาเป็นไฟส่องห้องโดยสารมีมาให้อยู่แล้วนะครับผมนี่มีแบบประมาณนี้เลยก็ว่ากันไปเดี๋ยวจะพาไปดูส่วนบริเวณด้านท้ายกันมั่งไปเลยครับ นี่นะครับวิธีการเปิดฝาท้ายนะการเปิดฝาท้ายส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับตรงด้านขวามือเลย เปิดปุ๊บท้ายก็จะเด้งมาปั๊บ เดี๋ยวมาดูส่วนด้านท้ายกันมั่งด้านท้ายทุกอย่างเนี่ยนะห้องสัมภาระเนี่ยถ้าอยากจะเพิ่มเนื้อที่เนี่ยก็สามารถพับเบาะลงได้แบบ 60-40 เพื่อสามารถเพิ่มเนื้อที่ได้แต่ตัวนี้นี่นะวางถุงก๊อฟ2ใบวางกระเป๋าเดินทางได้อีกประมาณ 2-3 ใบนี่ใส่ได้แบบจุกๆอย่างนี้เลยล้วนๆนะฮะ และตัวนี้อย่างน้อยๆเนี่ยก็จะมีล้ออะไหล่มั่งแล้วก็มีชุดซ่อมมีบ้างนิดหน่อยนะฮะเขาเรียกว่าชุดสำหรับในการเปลี่ยนยางก็แล้วกันนะแต่พื้นที่ทุกอย่างนี่ผมถือว่าจุของได้เยอะนะฮะทั้งกว้างแล้วก็ลึกเลยทีเดียวเชียวอันนี้แหละข้อดีของ Corolla Altis ตัวนี้เลยจริงๆนะฮะ สำหรับ New Corolla Altis ในรุ่น 1.6G คันนี้นะฮะ รุ่นนี้นะครับ มีความจุถังน้ำมัน 50 ลิตรครับ สามารถรองรับเชื้อเพลิงสูงสุดไปจนถึง E85 ได้อีกด้วยนะฮะ อันนี้คือข้อได้เปรียบเลย สามารถเติมได้หลากหลายทุกช่องทางจริงๆครับผม สำหรับ New Corolla Altis 2023 ในรุ่น 1.6G คันนี้นะฮะ สิ่งที่เขาจะได้มาเป็นทุนเดิมเลยคือ ตัวนี้จะใช้เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบแถวเรียง 16 วาล์ว Dual VTI นะฮะ รหัสเครื่องยนต์ก็คือ 1ZR FBE ขนาด 1.6 ลิตร ตัวนี้จะให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 125 แรงม้า กับแรงบิดอีก 156 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ที่เป็น Super CVTI 7 สปีดนี่เองครับ หน้าตาเครื่องยนต์ก็จะเป็นแบบนี้นี่แหละนะฮะ แต่อย่างที่บอกว่า 1.6 ลิตร เน้นใช้งาน เน้นประหยัด แต่ว่าไม่ได้เน้นเรื่องของความแรงถ้าอยากจะเอาความแรงเนี่ยแนะนำว่าต้องเป็น 1.8 หลักๆ อย่างเดียวนะฮะ สำหรับ New Toyota Corolla Altis ในรุ่น 1.6G 2023 คันนี้นะฮะ ราคานะครับก็จะจบอยู่ที่ 894,000 บาทนี่เองนะ ซึ่งก็ถือว่าราคาตัวนี้ก็ปรับเพิ่มส่วนต่างจากเดิมไปอีก 15,000 บาทนี่เองครับผม คือต้องขอสรุปไปก่อนเลยนะครับว่าสำหรับใน Corolla Altis 2023 ในรุ่น 1.6G หลักๆ คันนี้เนี่ยผมถือว่ามันเป็นการเพิ่มเติมอะไรบางอย่างเข้าไป อย่างอาทิเช่นเลยเปลี่ยนเรื่องของล้ออัลลอยเพิ่มจอทัชสกรีน 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็มาสอดคล้องกับการเพิ่มเรื่องของกล้องขณะถอยหลังนี่เองด้วย แล้วสำหรับในรุ่น 1.6 ลิตร ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะที่ได้นำเรื่องของการใช้งานต่างๆ อย่างเช่น พับเบาะลงได้แบบ 60-40 นี่เองนะฮะ เพิ่มช่องเสียบ USB เป็นแบบ Type C ด้วย ซึ่งก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาอย่างละนิดอย่างละหน่อยนี่เองครับผม ส่วนในเรื่องของเครื่องยนต์กับเกียร์ผมถือว่าเหมือนเดิมอยู่แล้วสำหรับในรุ่น 1.6G เนี่ยเหมาะกับใครบ้างอ่ะอย่างอาทิเช่นเลยคือเหมาะสำหรับเรื่องของธุรกิจรถเช่านะฮะหรือเป็นรถสำหรับเอาไว้ทำแท็กซี่ก็ได้นะฮะรถหาเงินรถต่อยอด แล้วก็มาผนวกกับว่าเหมาะสำหรับรถบ้านก็ได้นะครับซึ่งถือว่าเป็นรถที่แบบว่าใช้ได้ยันสารพัดเลยนะแม้กระทั่งไม้จิ้มฟันยันเรือรบเลย แล้วอย่างหนึ่งสำหรับในรุ่น 1.6G นะโดยส่วนตัวผมมองว่าเรื่องของความคุ้มค่าน่าใช้ แล้วก็สัมผัสถึงความพอเพียงออปชั่นความปลอดภัยที่ได้มาเนี่ยผมถือว่ามันก็เพียงพออยู่แล้วนะครับสำหรับในเรื่องของการใช้งานนี้ด้วย ซึ่งมันคุ้มเกินคุ้มแล้วนะฮะที่จะลงทุนหรือว่าเหมาะสำหรับในการใช้งานในชีวิตประจำวันได้ทุกๆวัน เป็นรถที่ daily use ได้เลยยังไงอย่างนั้นด้วยนะฮะอันนี้ผมถือว่าเหมาะเจาะจริงๆนะครับสำหรับตัวของ 1.6G ในปี 2023 นี้ แต่ก่อนอื่นนั้นก็ต้องขอบคุณพี่น็อตฝ่ายการตลาดด้วยนะครับที่นำรถมาให้กับผมรีวิวในครั้งนี้ หากใครสนใจซื้อรถนะฮะก็สามารถ inbox ได้ทางแฟนเพจของโตโยต้าล้านนาสำนักงานใหญ่นี้ได้เลยนะฮะไปลอง inbox กันดูไปลองสอบถามกันดูเลยแล้วกันนะครับผม แล้วก็ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำโตโยต้าล้านนาสำนักงานใหญ่นี่เองครับหากใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆที่กับผมลงไป แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม